สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Kinraidee นะคะ จะพาเพื่อนๆทำเมนูชาเขียวร้อนค่ะ วัตถุดิบหลักๆเรานะคะ ได้แก่ น้ำชาเขียวค่ะ ของชาเขียวตรามือนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ นมข้นนะคะอยู่ที่ สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ นมพองอยู่ที่ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ คอฟฟี่เมท สองช้อนชานะคะ โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เทน้ำชาค่ะ น้ำชาเขียว หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ ตามด้วยคอฟฟี่เมทค่ะ สองช้อนชาค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ สูตรนี้ง่ายมากค่ะ จากนั้นนะคะ ใส่นมข้นค่ะ สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ หรือถ้าชอบหวานก็ใช้ ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ สุดท้ายนะคะ ใส่นมพองมันเนยค่ะ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ชาเขียวร้อนของเรานะคะ เดี๋ยวเราเสิร์ฟใส่แก้วค่ะ จัดเสิร์ฟในแก้วแปดออนซ์ค่ะ เพื่อนๆคนไหนชอบฟองนมนะคะ ก็สามารถใส่ฟองนมได้ค่ะ วันนี้เราไม่ใส่นะคะ กินแบบง่ายๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ชาเขียวนมร้อนของเรานะคะ สูตรสำหรับแก้วแปดออนซ์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ